สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด box draw ครับผม box draw หมุนช้าจังวะ ไม่หมุนนานจังอะนะผม หมุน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 นะ ช่วงนี้ก็เปิดรับสมัครนะผม ทัวร์นาเมนต์ซีซั่น2แล้วนะครับ อย่าลืมไปสมัครเล่นกันนะครับผม โอเคมา พอดีเป๊ะนะ <laughs> พอดีเป๊ะนะผม Serie A TIM Stars นำทัพโดยคริสเตียโน นะครับผม เอาวะ อิมโมบิลี่ โกดิน นะงบ 1,100,000 นะครับผม ไป ลุย เอ้ย กดผิดเกือบไปแล้ว เฮ้ย250ทอง เกือบแล้ว เกือบเสียฟรีนะ มา อิตาลีอยู่แล้วใช่ปะ น่าจะมีแค่อิตาลีนะแพ็คเนี้ย โอ้ย บอลดำมาเลยวะ บอลดำมาเลยวะเบอร์10โกไม่ใช่โกดิน ใครอะ ใครอะ ใคร ลุยส์ อาเบโต้นะผม ลุยอาเบโต้ ไป ดำมาหนึ่งวะทีเดียววะ ทีเดียวได้ดำเลยวะ มันจะดีกว่านี้ถ้าได้ดูนะ แต่ก็มีสิทธิ์ได้นะงบเยอะนะฮะ งบเอ้า บอลดำเท้าซ้ายนึกว่าโด <laughs> นึกว่าโดนะครับผมตอนแรกฮะ โอเค ชิเอลินี นะฮะ ชิเอลินีมา ยูเวนตุสมาหนึ่ง ยูเวนตุสมาหนึ่งป่ะ ดำสองตัวติดว่ะ เอาเรื่องนะ ดำสองตัวติด บอลเงินนะฮะ บอลเงิน เฮ้ยมีบาซ่าด้วยเหรอ เหมือนเจอนักเตะบาซ่าเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ อิตาลีครับผม จบแล้ว จบแล้วนะฮะ ไป ดำมาสอง หมดไปแสนกว่าแล้ว มาครับผม คริสเตียโน อุ๊ยเดี๋ยวใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> บอลดำเท้าขวานะผม ใครอะ เรมซี่นะครับผม เรมซี่ โอ้ดำมา3ตัวว่ะ คุ้มไหมรอบนี้น่าจะคุ้มอยู่นะ ดูจากทรงแล้วน่าจะคุ้มนะ ดำมาช่วงแรกเยอะ ใครจะไปรู้นะเผื่อช่วงท้ายไม่เกลือ เนี่ยบอลทองนะฮะ บอลทอง หมดไปแสนกว่าแล้วจะ200,000แล้ว ดำมา3ก็โอเคนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม แล้วทำไมหมุนนานจังเนี่ย ฮะ รู้สึกว่าหมุนนานนะเน็ตไม่ดีมั้ง ไม่น่าเกี่ยวกับเน็ตนะผมว่า น่าจะเป็นที่เครื่องนะ เครื่องกากแล้วต้องซื้อใหม่แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหบอลทอง เครื่องผมราคาไม่ถึง 3,000 อะเครื่องเนี้ยที่ใช้คลิปนี้นะ ไม่ถึง 3,000 นะ แม่งโคตรถึกอะ โคตรแรง <laughs> บอกเลย นะฮะ บอลทองแก มา ดูต้องมาละ ดูต้องมาละ บอลดำเท้าขวา ใครหรือ ใครหรือ นาโปลี คุณอินซินเย่เหรอ อินซินเย่ มา เหลือ 900,000 ดำออก4ก็เยอะนะ ขอดำสัก11ตัว <laughs> บอลทองนะฮะ บอลทอง โอเค ดำออก4ดำออก4แล้วทุกคน ช่วงนี้ก็เปื่อยจริงๆอ่ะนะ <laughs> แม่งโคตรเปื่อยเลยว่ะนะฮะ โคตรจะเปื่อย บอลดำเท้าขวา อาดาลันต้า อินเตอร์มิลานนี่ว่ะ นะฮะ โคตรเปื่อยเลยไม่รู้จะทำอะไรนะวันๆอ่ะ เอาจริงนะ วันๆไม่รู้จะทำมันทำทุย วันๆไม่รู้จะทำอะไรนะฮะเดฟราย นอกจากเปิดบอลก็มี มันมีอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยที่ผมทำหลักๆเลยนะ หลักๆเลยก็คือเปิดบอลนะส่วนอย่างอื่นก็ ทำไปเรื่อยนะผม <laughs> อย่างอื่นก็ทำไปเรื่อยแล้วแต่จะคิดออกหรืออันไหนที่น่าสนใจจริงๆอ่ะนะผม ที่มันดูแล้วน่าสนใจน่าทำอ่ะก็ทำนะฮะ ก็มี FC แนะนำมาเยอะเหมือนกันนะ มีทั้งใช้ได้แล้วก็มีทั้งใช้ไม่ได้นะผมมานุลัสนะฮะ แต่ก็ต้อง <tsk> นะ ตอนนั้นแหละ ต้องคัดตัวที่แบบดีที่สุดอะ มานะฮะ มาอิตาลีว่ะ มันก็เป็นอิตาลีนี่ว่ะ เฮ้ยแม่นึกว่าบอลดำไม่ใช่นะฮะ บอลทองโรม่า วันนี้ลงเปิดบอลไปแล้ว พรุ่งนี้คือปัญหาใหญ่ <laughs> พรุ่งนี้ปัญหาใหญ่นะฮะ แหม อย่างหนึ่งก็คือรีวิว Iconic Moment ที่คิดได้ตอนนี้นะ ที่ทำประจำนะ รีวิว Iconic Moment แต่เป็นทีมไหนยังไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย นะมีหนึ่งคลิปแล้ว รีวิว Iconic Moment คลิปตอนเช้าค่อยลงตอนเย็นโอ้โห ตอนเย็นจะลงอะไรดีอะ พยายามลงได้วันละ2คลิปนะเช้าเย็นนะครับผม พยายามลงเช้าเย็น ให้มันเป็นนิสัย <laughs> สมัยก่อนผมลงแค่ช่วงเย็นอย่างเดียวไง นะช่วงนี้ก็ปรับมาเป็นเช้าเย็นนะครับผม ก็คิดเมื่อไหร่ไม่ออกว่ะช่วงนี้ คิดเป็นวันๆไปเลย <laughs> คิดแล้วก็ทำนะผม คิดได้ปุ๊บทำเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันลืม นะ แล้วทำไมบอลดำไม่ค่อยมาหรอวะ หมดแล้วมั้งนี่ ดำโอ้ยดำมา6ตัวแล้วเยอะแล้ว ดำมา6ตัวนะผม ดำมา6ตัว ฟีเจอร์ไม่มาก็ คลิปหายไปเยอะเหมือนกันนะ คลิปหายไปเยอะนะพี่บอลดำเท้าซ้าย บอลดำเท้าซ้ายเบอร์10ดิบาร่าเหรอ เปาโลดิบาร่านะครับผม สวยยูเว่ยูเว่ นะฮะ ที่หายไปเลยก็คือ เปิดฟีเจอร์วันจันทร์มา2ใช่ไหมก็มี2คลิป ฟีเจอร์วันพฤหัสอีก1ก็3คลิป รีวิวนักเตะอีก รีวิวนักเตะตีไปเลยต่ำๆอาทิตย์หนึ่งเนี่ย 3-4 คลิปได้นะรีวิวนักเตะคือแม่ง <laughs> พอฟีเจอร์ไม่มาคือหายหมดเลยอะนะฮะ รีวิวนักเตะฟีเจอร์ก็ไม่มีแล้วจะรอแค่ iconic มันก็ไม่ได้นะผมเพราะว่า iconic แม่งก็มาแต่ตัวซ้ำตัวเดิมทีมเดิม โอ้โหคือเปื่อยแล้วอะจริงๆว่าเริ่มเปื่อยแล้ว <laughs> นะเริ่มเปื่อยจริงๆแล้ว เงียบเหลือเกิน บอลดำครับผม ปัญหานี้เกิดจากโควิดอย่างเดียวเลยฮะ แหมแต่ก็ผมว่านะอีกไม่นานก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ผมว่า นะครับผมอิมโบมิเล่ อีกไม่นานน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม น่าจะได้เปิดฟีเจอร์กันเหมือนเดิมนะครับผม รออีกนิด <laughs> อดใจรออีกนิดนะผม โคนามิกำลังพัฒนาอยู่ นะ มันต้องมาแน่ๆบอลทองว่ะ ช่วงนี้ก็เปื่อยๆไปก่อนนะผม <laughs> ช่วงนี้เปื่อยๆไปก่อนนะฮะ พยายามทำแบบ พยายามคิดคอนเทนต์แบบ แปลกๆอ่ะแปลกๆใหม่ๆอ่ะนะที่มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะนะผม บางคนเสนอมาแต่ละอย่างก็ มันจะเป็นการเหยียดซะส่วนใหญ่นะเสียดสีอะไรเงี้ย พวกแต่ full team นั้น full team นี้อะไรแบบเงี้ย <laughs> บางคนก็แบบนะ full team ผิวขาว vs full team ผิวดำเงี้ยมันไม่ได้นะผม เป็นการเหยียดเลยมันเป็นการแบ่งชั้นแล้ว นะ อย่างอื่นมันพอได้นะแบบหัวฟูหัวล้านอย่างเงี้ยแต่เรื่องสีผิวนี่ไม่ได้เลยนะ <laughs> เรื่องสีผิวนี่ไม่ได้เลยนะไม่ทำนะ มันเป็นการเหยียดอะยังไงไม่รู้อะนะผมไม่ดีไม่ดีไม่ดีแน่ๆแหละเรื่องสีผิวอะไม่ดีแน่ๆ ไม่ทำดีกว่านะผม โอเค พยายามหาแบบ ไทยทัวร์ก็น่าสนใจนะ ไทยทัวร์นะผม full team ไทย แล้วก็ไปทัวร์เตะกับทั่วโลก <laughs> นะผม คิดอยู่นะใครมีก็คอมเมนต์หรือทักแชทเอาจริงคือทักแชทมาเลยทักแชทมาบอกตรงๆเลย นะฮะ ถ้าว่าดีก็ดีถ้าว่าไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ยนะผม ช่วยกัน <laughs> ช่วยกันช่วยผมกันเลยช่วยผมหน่อยช่วยผมคิดหน่อยอะไรเงี้ยนะผม ถ้ามันสร้างสรรค์มันโอเคมัน work ก็จัดไปนะฮะ ฟึบแหม บอลทอง คิดคิดคิด <laughs> เปิดบอลไปก็คิดไปว่าจะทำอะไรดีนะฮะ บอลทองอีกแล้ว บอลก็ไม่เตะนะช่วงนี้ ถ้าทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ คือ ที่ผมคิดไว้นะถ้าทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก่อนที่โควิดจะมานะ วันหนึ่งอ่ะผมลงได้ 3-4 คลิปเลยนะ <laughs> จริงๆลงได้ 3-4 คลิปเลยนะ สมองคิดเล่นไปโอ้โหนะครับผมได้ 3-4 คลิปเลยจริงๆนะฮะช่วงนี้ไม่เปื่อยว่ะ โอเค นะผมเปิดบอลดีกว่าบ่นมาเยอะแล้วนะฮะ มีอะไรก็ทักมาในเพจแล้วกันนะครับผมใครมีคอนเทนต์ดีๆหรืออยากจะถามอะไรก็ทักมาในเพจนะครับ โอเค หรือใครจะอยากลงสมัครทัวร์นาเมนต์ซีซั่น2ก็ทักไปในเพจนะฮะ ช่วงนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่ รับไม่จำกัดนะ ผมรับไม่จำกัด ไม่จำกัดทีมนะฮะ เล่นไปเล่นไป ใครอยากเล่นก็เล่นนะครับผม บอลดำเท้าซ้าย มาตูดี้ นะครับผม โอเค เริ่มดีแล้ว ดำมา9ตัว 9ตัวต้องการอีก2ต้องการอีก2เพื่อไม่เกลือ โอ้โหข้ามเลยอย่างนี้ อย่างนี้ข้ามเลยฮะ ต้องการอีก2เพื่อไม่เกลือ นะครับ น่าจะได้แหละไม่ยากมั้ง2งบเหลือตั้ง 400,000 ใช่ไหม งบเหลือ 400,000 ต้องการอีก2น่าจะได้เฮ้ยบอลดำ ไม่ใช่โด ถ้ารองเท้าสีฟ้าๆนะใช่เลยนะผม ว่าแต่มันเป็นบอลทองด้วยวะไม่ใช่บอลดำนี่ 350,000 ต้องการอีก2ตัว อีก2ตัว มา โดต้องมา เอาจริงนะ full team ยูเว่ได้แหละ เนี่ยมีแต่ยูเว่ทั้งนั้น <laughs> full team ยูเว่ได้แหละนะครับผม เปิดแพ็คเนี้ย ถ้าเป็นแพ็คสเปนก็ full team บาซ่ากับ full team มาดริดนะฮะ แต่ถ้าเป็นอังกฤษเนี่ยก็ อังกฤษเนี่ยยากหน่อย อังกฤษเพราะว่าทีมใหญ่มันเยอะนะครับผม ทีมใหญ่มันเยอะ แต่ส่วนมากจะเป็นลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะ ที่เป็นบอลดำอะนะ ถ้าอิตาลีก็ยูเว่เพียบเลยนะผม มา แต่แพ็คฝรั่งเศสมีป่าวะ เคยเห็นปะ บอลดำเท้าขวา เคยเห็นแพ็คฝรั่งเศสปะ มีไหม ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นแพ็คฝรั่งเศสเลยนะ เอาจริงๆไม่เคยเห็นแพ็คฝรั่งเศสเลย นะผม สปาต้าวะ ฝรั่งเศสไม่เคยเห็นวะ นะผมทั้งที่เป็นแบบลีกที่ได้ลิขสิทธิ์เต็มลีกเลยนะ แต่ไม่มีแบบฝรั่งเศสวะ แปลกๆเหมือนกันนะ แปลกนะ เป็นลีกที่ได้ลิขสิทธิ์มาเต็มทุกทีมเลย นะ แต่ไม่มีมาให้เปิด แปลกเหมือนกันนะ นักเตะก็เยอะนะ เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้อย่างเงี้ย คาวานี่ นะฮะ ก็แปลกเหมือนกัน โคนามิคิดอะไรแปลกๆนะ โอเค เมอร์เทน ต้องการอีกหนึ่งเอ้ย ครบแล้วนี่ ครบแล้วนี่ ดำ11ตัวแล้วนี่ แม่ ดำ11ตัวแล้ว นะ มาโด โดต้องมาแล้ว โดต้องมาแล้ว เหลือเงิน200,000 200,000กว่า เออว่ะ เออว่ะ เอ็มบัปเป้แบบบล็อกดอไม่ค่อยมาเลยนะ นะฮะ และฟีเจอร์ก็ไม่ค่อยมีเลยช่วงเนี้ย พูดถึงฟีเจอร์แล้ว ยังเสียดายไม่หายเลยแม่งไม่มีให้เปิด มีอุตส่าห์มีรูป spoil มาตั้งเยอะนะผม <laughs> มีรูป spoil ออกมาตั้งเยอะ แม่งไม่มีให้เปิด ก็แอบเสียใจนิดๆนะผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรรอได้นะผมรอได้ มาบอลดำครับผม คุ้มเลยแหละแพ็คเนี้ย <laughs> ผมว่าคุ้มเลยแหละนะฮะ อันลัน ผมว่าคุ้มแล้ว ดำ12ตัวเนี่ยคุ้มแล้ว เหลืองบอีกตั้ง200,000นะฮะ ดำ12ตัวแล้วก็คุ้มดิ ถ้าได้โดมันก็จะคุ้มกว่านี้นะฮะ นี่บอลดำเชสนี่ นึกว่าจะเป็นโดซะแล้ว เชสนี่นะครับผม โอเค ดำมาเยอะว่ะนะฮะ ดำมาเยอะเหมือนกันนะ13ตัว ดำออกเยอะนะวันนี้ ดวงดีมั้ง นะ เวลาวันพฤหัสเนี้ยทุกคนคิดว่าแพ็คไหนจะมา iconic อันไหนจะมา คิดไว้หรือยัง นะรอบแรกบาซ่ามาซ้ำใช่ปะ รอบนี้เป็นโรม่า ก็มาซ้ำรอบหน้าอาจจะเป็นบาเยิร์นก็ได้นะ บาเยิร์น ว่าเอ้ยใครวะเนี่ย ดอนนารุม่าเหรอ ดอนนารุม่า อาจจะเป็นบาเยิร์นมาอีกรอบนะฮะ บาเยิร์นอาจจะมาอีกรอบ แมนยูนี่ แมนยูมากี่รอบแล้ววะสองปะ แมนยูมาสองรอบแล้วปะ อาจจะเป็นบาเยิร์นนะผมว่านะ อาจจะเป็นบาเยิร์นนะครับผมอาร์เซนอลนี่อย่าหวังเลยแม่งเลยหาเงียบเลย <laughs> นะฮะน่าจะเป็นบาเยิร์นแหละผมว่านะ เดาๆเอา เดาๆเอาฮะไม่มีอะไรแน่นอน โอเค100,000สุดท้ายดำมา14ตัวแล้วคุ้มจัดจัด คุ้มจัดจัดเลยนะฮะ บอลทองว่ะ ดูไม่มาว่ะ ดูไม่มาว่ะ 70,000 มาโดต้องมาแล้ว โด หุ้ยไม่ใช่ ดำ14ตัว งบ 1,100,000 ก็คุ้มอยู่นะ คุ้มนะคุ้มนะ นะฮะ คุ้มนะคุ้มนะ แม่ สุดท้ายครับผม สุดท้ายแล้วโดไม่มาเฉย โดไม่มาเฉย นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร คุ้มอยู่แล้วตอนนี้ คุ้มมากๆข้ามเลยนะโอเค วันนี้ก็เรียบร้อยนะผม หมดแล้ว ดำมา14ตัวงบ 1,100,000 คุ้มนะผม นะโอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.